จากสถานการณ์ชายแดนณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ต้อง ยอมรับว่ากองทัพนะครับทำการตอบโต้กัมพูชาได้ดีแต่จริงๆแล้วเราทำได้มากกว่านั้นนะครับผมเชื่อว่าณสถานการณ์วันนี้นะครับกองทัพไทยควรจะใช้ F-16 เนี่ยนะครับดำเนินการ ใช้โจมตีนะครับที่ตั้งทหารทุกจุดบริเวณตามแนวชายแดนแล้วก็ที่ตั้งของปืนใหญ่ทั้งหมดนะครับต้องทำให้ราบคาบนะครับเพราะว่ามันมีความชอบธรรมแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทหารไทยเราเสียชีวิตบาดเจ็บและพี่น้องประชาชนคนไทยต้องอพยพหลายแสนคนทำให้คนไทยต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียหายเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นมันจึงมีความชอบธรรมนะครับที่กองทัพไทยนะครับที่จะ ถล่มฐานที่มั่นของทหารแล้วก็ที่ตั้งปืนใหญ่หรือที่ที่ใช้บัญชาการทหารของกัมพูชาให้ราบคาบนะครับเราต้องทำแล้วมันไม่ใช่ทำแค่นั้นนะครับเพราะถ้าทำแค่นั้นมันก็แค่เป็นปะหน้าปะจมูกเฉยๆแค่สถานการณ์ชั่วคราวแต่ท่านต้องรีบทำแล้วก็ทำให้มันจบทำให้มันเสร็จนะครับนะให้เร็ววันด้วยนะครับนะถ้าอย่าช้าถ้าช้าเนี่ยแสดงว่ามันเป็นปาหี่นะครับนะแล้วนอกจากทำเรื่องกองกำลังทหารแล้วผมยังยืนยันว่ารัฐบาลจะต้องรีบออกหมายจับเบนสมิธและคราวนี้ก็ควรจะออกหมายจับของคุณฮุนเซนแล้วก็คุณฮุนมาเน็ตด้วยนะครับในฐานะอาชญากรที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ต้องอายัดทรัพย์อีกต่อไปครับนะกลุ่มเบนสมิธแก๊งสเมอร์ ยึดทรัพย์เลยครับต้องยึดทรัพย์ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเขาจะได้ไม่มีเงินไปจ้างทหารกัมพูชามาต่อกรกับเรานะครับต้องเอาให้เสร็จนะครับแล้วไม่ต้องกลัวครับและอีกทีนึงคือรัฐบาลจะต้องเอาตั้งทีมของกระทรวงการต่างประเทศนะครับรวมกับสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นทีมที่จะต้องเข้าไปชี้แจงกับต่างประเทศและก็สื่อมวลชนต่างประเทศนะครับให้เข้าใจว่าเหตุผลใดรัฐบาลไทยถึงจะต้องทำการโจมตีกัมพูชาเพื่อปกป้องชีวิตคนไทยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราไม่โจมตีนั้นนะครับมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่อมวลมนุษยชาตินะครับของและก็คนไทยด้วยนะครับเพราะงั้นรัฐบาลจะต้องทำ3สิ่งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สงครามทางด้านการทหารเรื่องของการปราบปรามกลุ่มทุนสีเทาสแกมเมอร์ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของคุณ กัมพูชารัฐบาลกัมพูชาตอนนี้นะครับแล้วก็ทำเรื่องของข่าวสารในระดับต่างประเทศนะครับเพื่อให้ทั่วโลกได้เข้าใจได้รู้ถึงความจำเป็นของประเทศไทยที่ต้องปกป้องตัวเองอย่างไรนะครับถ้ารัฐบาลไม่ทำตามนี้นะครับมันก็จะเป็นปาหี่ที่จะเข้าใจว่าท่านแค่ต้องการเบี่ยงเบนต้องการคะแนนฐานเสียงทางการเมืองเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าความพร้อมมันมีอยู่แล้วนะครับความชอบธรรมมันมีอยู่แล้วท่านต้องรีบทำให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและรวดเร็วครับ